สวัสดีค่ะ แล้วเราก็ได้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Silanee by tarot นะคะ ต้องขอโทษด้วยสำหรับการห่างหายกันไปหลายวันเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังคิดถึงนึกถึงกัน ส่งความ เป็นเพื่อนส่งกำลังใจดีๆให้กับเพื่อนๆกันอยู่เสมอนะคะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้เมื่อเรามาพบกันแล้วนะ จุ๊บก็มี Pick a card มาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกัน วันนี้ อาจจะมาในแนวแบบว่า ช่วยเหลือ <laughs> เนาะ เรามาดูกันซิว่า อี พี นี้นะคะ เราอยากจะถามเขาว่าเราจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม เธอคิดยังไง เธอรู้สึกยังไง บอกฉันที นะคะ เราก็มีสามกองเหมือนเดิมนะ กองที่หนึ่งสีน้ำเงิน กองที่สองสีเขียว กองที่สามสีม่วงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เงื่อนไขง่ายๆเนาะ อย่าคิดมาก เพื่อบรรเทาและบันเทิง แบ่งเบาความรู้สึกที่ อื่นๆของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะ พร้อมแล้วเช่นกันค่ะ งั้นเราไปกันเลยเนาะ <coughs> สำหรับกองแรกนะคะ ขอเป็นสีน้ำเงินก่อนนะคะ เรามาดูกันซิว่าเป็นอะไรยังไงกัน ถึงต้องเข้ามาถามว่าเราจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม เนาะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Wands ใบที่สองเป็น Five of Wands มีการทะเลาะกันนะคะ Four of Swords มีการหยุดนิ่งจริงๆด้วย แล้วก็ King of Wands คิด ไตร่ตรองด้วยเหตุและผล Ten of Wands นะคะ อ่า สำหรับเพื่อนๆกองแรกนะ สำหรับเพื่อนๆกองแรกนะคะ มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง มันมีการ อ่า ใส่กันน่ะ ไฟกันน่ะ อาจจะด้วยอารมณ์ด้วยความรู้สึก หรือทะเลาะกันด้วยคำพูดอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ณเวลานี้มันมีการหยุดนิ่งหยุดพัก คุณอาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างถอยออกมาเพื่อเยียวยาดูแลตัวเองนะ แต่ว่ายังมีใครคนใดคนหนึ่งนะ ยังคงแอบ มองแอบดู ยังคงคิดไตร่ตรองด้วยเหตุและผล แต่ด้วยความที่เป็น King of Wands นะ บางทีอาจจะมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีไฟในการทำงาน เป็นคนที่มีความพยายามในการทำงาน บางทีอาจจะหาทางออกโดยการให้ความสนใจแล้วก็ ส่งพลังทั้งมีพลังทั้งหมดที่มีไปที่การทำงานเลยก็ว่าได้เนาะอาจจะมีการคิดว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันหนักและเหนื่อย แต่ก็ไม่ได้คิดจะปล่อยหรือวางอะไรนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน ความคิดความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันยังคงแบบ ติดไปในทุกๆที่อ่ะ มันยังเคลียร์ มันยังวางไม่ลง ประมาณนี้นะ แล้วคนที่คุณถามถึงนะ เป็นคนที่หนึ่งนะ ทำงานเก่ง เป็นคนที่มี passion ในการทำงานมาก เป็นไปได้อาจจะเป็นชายหนุ่มหรือหญิงสาวในธาตุไฟ นะคะ อ่า มาดูต่อกันแล้วยังไงต่อ Four of Wands นะคะ Two of Wands อาจจะเป็นคนไกลๆอ่ะ อืม Queen of Pentacles Page of Swords นะคะ มีความดื้อ เออ ใช่ Queen of Cups อืม แล้วก็ยังไงใช่ไหม เขาก็ยังคง อ่า เขาก็ยังคง มีความรู้สึกว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตอยู่นะ มีการคิด การมอง มีการใคร่ครวญ อยากจะมีการกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับคุณก็เป็นไปได้นะคะ ยังคงมองดูอยู่ ยังคงคิดอยู่ว่าจากการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปแล้วอะเราควรทำอะไรแบบไหนอย่างไร ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพื่อที่จะไปต่อ หรือเราควรจะทำอย่างไร ถ้าเราคิดจะหยุด เพราะว่าใจมันไม่หยุดไง ความรู้สึกมันไม่หยุดเนาะ Queen of Pentacles นะ คนคนนี้ก็เป็นคนจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความ เขาเรียกไงอะ ใช้ชีวิต ใช้ ใช้การดำรง ดำรงชีวิตตัวเองเนี่ย ด้วยความมั่นคงจริงๆ เป็นคนที่มีความมั่นคงอะ คือมั่นคงทางอารมณ์ มั่นคงทางด้านอาชีพ มั่นคงทางด้านการงานการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ บนความนิ่งอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นคนที่คิดแล้วก็ไตร่ตรองในทุกๆเรื่องอะ มันยิ่งทำให้แบบช้าเข้าไปด้วยอะ อืม เพราะความคิดคิดบวกลบคูณหารทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ดูเหมือนเป็นคน ทำงานเก่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุและผล อ่า แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้ ใช้หลักการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ แต่บทบางมุมก็จะกลายมีความเป็นเด็กดื้อในตัวเหมือนกันในคนที่คุณอาจที่คุณถามถึงหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ดื้อดึงอ่ะ มีความเป็นเด็กดื้ออ่ะ อ่า อยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ไม่ว่าอะไรนะคะ ในความรู้สึกนึกคิดทั้งหมด จะทุกข์จะเครียด จะคิดมากในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ เฮ้ย แต่ฉันยังมีความรู้สึก รู้สึกที่แบบ ยังรักอะ ยังคงอยากมอบความรักให้กับคุณอยู่ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่บทบางมุมเขาก็คิดที่อยากที่จะแบบเออปล่อยให้มันเป็นไป เป็นไปตามโชคชะตา เป็นไปตาม กาลเวลา เป็นไปตาม ช่วงเวลา เขาก็คิดแบบนี้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้นะคะ และยังไงต่อมาดูซิ Express your love นะคะ trust นะคะ pay attention to the red flag นะคะ heart to heart conversation นะคะ soulmate นะคะ โอ้โห ไพ่ Angel ก็ออกมาตอกย้ำอีกว่า บางทีนะ คนคนนั้นของคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แสดงความรู้สึกพูด หรือว่า เป็นคนที่ action มากนัก แต่ เขาบอกให้เรานะคะ มีความรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร ให้แสดงความรัก ผ่านการกระทำ ผ่านคำพูด ให้แสดงความรู้สึกผ่านการกระทำออกไปนะ แล้วก็ให้ trust ยังคงเชื่อมั่นนะคะ ด้วยแบบสัญชาตญาณข้างในของเรา ขอให้เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เอ่อ แล้วก็ให้รอดูสัญญาณ ไม่ว่าสัญญาณนั้นจะ เป็นทรายมาบอกเราในเรื่องอะไร นะคะ แต่ขอให้เราเชื่อมั่นในทรายในความรู้สึกนึกคิดที่เรามีค่ะ Heart to Heart Conversation เขาก็แนะนำเหมือนกันว่า ถ้าคุณและเขานะทำได้นะ ถ้ามีการตัดสินใจที่จะกลับมาเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กันจริงๆเนี่ย ขอให้เปิดหัวใจ เปิดใจ เปิด ความเป็นตัวของตัวเอง โอเพนในทุกๆเรื่อง แล้วคุยกัน จับเข่าคุยกัน เธอชอบอะไร ฉันชอบอะไร คุณเป็นยังไง ฉันเป็นแบบนี้ แบบนี้คือสิ่งที่ฉันรับไม่ได้ คุณคิดยังไง แบบนี้ค่ะ เอ่อ เพราะว่าจริงๆแล้ว คุณคนนี้ที่คุณถามถึงอ่ะ เขาก็เป็นโซเมทของคุณคนหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกัน จากไพ่นะคะ มันอาจจะมีการนิ่งเงียบ มีการแยก มีการ หยุด ชั่วคราว แต่เขายังไม่ได้ปล่อยนะ เขาก็ยังคงคิดและใคร่ครวญอยู่ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นจากคำถามที่เราถามว่าเราจบกันแล้วจริงๆใช่ไหม คิดและรู้สึกยังไง จากไพ่นะคะ ยังไม่จบนะ คิดและรู้สึกยังไงใช่ไหมคะ ก็ยังเครียดอยู่ ยังคง เฝ้าวนเวียนอยู่กับคำถามในหัวตัวเองจากสิ่งที่เกิดขึ้น ปล่อยคุณไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ให้เวลากับเวลา ปล่อยให้เวลาได้ทำงาน และเราก็อยู่อย่าง คนที่สามารถเติมเต็มความรักความรู้สึกที่ดีให้กับตัวเองได้ การรอคอย ถ้าคุณเลือกที่จะรอคอยเขา คุณก็ต้องรอคอยอย่างมีความสุข เพราะว่าวันที่เขากลับมานั้นนะ มันก็ยิ่งจะมาเติมเต็มความรู้สึกของเราให้มันมากขึ้น วันนี้ถ้าเขายังไม่กลับมานะคะ มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับตัวเองในทุกๆนาที ทุกวินาทีที่เราใช้ชีวิตอยู่ แล้วคุณจะรู้ว่าช่วงเวลาของความสุข ความทุกข์ในเรื่องนี้ไม่สามารถมาทำลายความสุขความสงบในชีวิตคุณได้เลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่ง หินสีน้ำเงินนะคะ โอเค ในเรื่องของความรักบางทีเราเดาทางไม่ถูกจริงๆหรอกค่ะนะ ขอให้ใช้เวลาเพื่อพิสูจน์อะไรกันในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อ่ากองที่สองเรามาเจอกับหินสีเขียวนะคะ อ่า มาดูซิว่ากองนี้เป็นยังไง อ่า The Star ใบแรกเลย ใบที่สอง Knight of Cups โอเค ใบที่สาม The Sun ค่ะ ใบที่สี่ Ace of Cups นะคะ ใบที่ห้า Justice นะคะ โอเค อ่า จริงๆเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง เอ่อ เติมเต็มซึ่งกันและกัน มีความยุติธรรม มีการเริ่มต้นความรักที่ดีนะคะ มีการ อ่า เป็นความรัก เป็นความรักที่มีความหวัง เป็นความรักที่สามารถให้และรับได้อย่าง balance เลย เป็นความรักที่ถือว่าสุขสมบูรณ์มาก The Sun ออกมายืนยันนะคะ เป็นการเริ่มต้นความรักด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอิ่ม ด้วยความสัมพันธ์ที่มันแบบ balance กันมากจริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบมีความหวังอบอุ่น มีทั้ง The Sun The Star ขึ้นมานะคะ Ace of Cups ขึ้นมา เป็นความรักที่สุขสมบูรณ์ เป็นความรักที่สุดยอดอะ อืม <laughs> อ่า โอเค The Star อ่า Ace of Cups มาขยายอีกอ่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น The Hangman นะคะ อืม Two of Pentacles นะคะ Nine of Wands นะ Death of Rebirth นะคะ อ่ะ โอเค มันอาจจะมีการหยุดนิ่ง มันอาจจะมีการคิดหรือตัดสินใจ มันอาจจะมีการชั่งตวงกันระหว่างสิ่งสองสิ่ง คนสองคน เวลากับงาน เวลากับความรัก อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ คนคนนั้นของคุณก็เป็นคนที่มีไฟในการทำงานมาก โอ้โห นี่สองกองออกมานี่ถือว่าเป็นคนเก่งในการทำงาน เป็นคนเก่งในด้านการทำงานเลยนะคะ แล้วก็มีความพยายามในการทำงาน เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องการทำงานนะ เขาสามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับ งานเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตของเขาได้เลยนะคะ ถ้าตอนนี้นะ สิ่งที่มันจบไปมันคือความสัมพันธ์ของคุณ จากแถวแรกขึ้นมานะคะ ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเมื่อครั้งอดีตนะ แล้วมันได้ห่างหายกันไป มันได้มีการจบกันไป มันมีโอกาสนะคะ ว่ามันจะมีการวนกลับมาเพื่อเกิดใหม่ เพื่อเริ่มต้นใหม่ เพื่อมาพัฒนากันใหม่ในความรักความรู้สึกที่พวกคุณยังมีกันและกันอยู่นะ อ่า จริงๆมันคือ การหยุด ที่ยังไม่ได้จบอะ แฮงแมนอะมันถูกตรึงถูกยึดถูก เขาเรียกอะไร เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ถูกสตาร์ฟไว้ใน ในปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ คุณสองคนอาจจะมีปัญหากันมาก่อนนะ จาก จากความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าถึงเวลาแล้วนะ ถ้าคุณคิดว่าความรักในครั้งนี้ มันจะวนกลับมาหาคุณ มันจะมาให้โอกาสกับคุณอีก คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ อ่ะ โอเค มาดูซิ Deception Release your ex นะคะ Keep an open mind นะคะ Flirt โอเค Reconciliation โอเคค่ะ Reconciliation มา ย้ำกับ Death and Rebirth อีก อ่ะ โอเค มันจะมีการวนกลับมาเพื่อให้คุณได้สร้างตำนานรักครั้ง ใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ เออ มันจะมีการ flirt กัน มันจะมีการกลับมาอ้อยมา มาหยอดกันแน่นอนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้เปิดใจกันจริงๆนะ ใช่ มันยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือยังไม่กล้าที่จะลงทุนลงแรงกับความรักครั้งนี้ มันยังมีการกักกันอยู่นะคะ อ่า บางคนอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับความรัก อาจจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเปิดใจหรือว่าเทใจให้เราได้ แต่จริงๆแล้วนะ ไพ่แนะนำนะคะว่า คุณ ช่วย release ลบพลังงานที่มันแย่ๆ ลบอดีตที่มันทำให้คุณเจ็บปวด ลบอดีตที่มันทำให้คุณ รู้สึก ไม่เชื่อในความรักอะ ออก ออกจากความคิดของคุณนะ แล้วก็เปิดใจ ที่จะเรียนรู้ ในความรัก ครั้งใหม่ในครั้งนี้ แล้วก็ จาก คนคนเดิมก็ได้นะคะ Reconciliation อาจจะเป็นคนในปัจจุบันที่เคยจบกันไปแล้ว ย้อนกลับมาเพื่อมาสร้างตำนานรักครั้งใหม่กับคุณอีกก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติ คนที่คุณเห็นแล้วมีความรู้สึก หุย ทำไมรู้สึกคุ้น หุย ทำไมรู้สึกผูกพัน เฮ้ย ทำไมรู้สึกแบบ ลึกซึ้งตรึงใจอะไรแบบนี้เป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมานะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สอง หินสีเขียวนะคะ อยากจะบอกเลยนะ ว่าคุณมีโอกาสในการแก้ไข ถ้าคุณเลือกที่จะแก้ไข ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เราเลือกแล้วก็ตัดสินใจให้กับชีวิตเราได้ นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะผ่านหรือว่า เจออะไรกันมา เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นเพื่อนๆกองที่สาม หินสีม่วงนะ หินสีม่วง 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 โอเค มาดูซิ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง Seven of Swords Judgment Nine of Cups Six of Pentacles The Empress อ่ะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆกองที่สาม หินสีม่วงนะ ความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้ามาดูไพ่กันนะ ต่อไปนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ คุณจะได้รู้ ในเหตุและผลในสิ่งที่คุณสงสัยว่า เฮ้ย เขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่า เขาทำอะไรลับหลังเราไหม เขามีช้อยหรือเปล่า เขามีตัวเลือกหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับความ ยุติธรรมในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือการรับการให้มันไม่ balance กันเลย อะไรแบบนี้ค่ะ ในบางสิ่งบางอย่างนะ มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นของคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ อยู่ข้างๆเขา ในวงสังคมเขารู้ ว่า เออ คนสองคนนี้เขาชัดเจนกันนะ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งวิตกกังวลไป ก็ต้องรอดูว่าสิ่งที่มันจะออกมา มันคืออะไรนะคะ แต่คุณมีโอกาสที่จะได้รู้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังในความสงสัยเคลือบแคลงที่คุณมี โอเค ต่อไปนะคะ Five of Wands อืม Three of Cups Seven of Wands Eight of Wands Five of Swords อ่ะ โอเค จริงๆค่ะ คุณอาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ จนทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง หรือ มีการ ปะทะกันก็เป็นไปได้นะคะ ฝ่ายหนึ่งอาจจะเลือกที่จะพูด อีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะนิ่งเงียบ ฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะแอบเก็บไปคิด อีกฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะไม่อธิบาย มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเลยดูคลุมเครือไปหมด เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ไม่ว่าการทะเลาะเบาะแว้งในครั้งนี้ มันจะทำให้พวกคุณ อยู่ในสภาวะเช่นใดในตอนนี้นะ มันมีโอกาสนะคะ ที่จะมีการติดต่อสื่อสารกันกลับมา มันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุย เพื่อปรับเพื่อเอิ่มทำความเข้าใจกันนะ อาจจะเป็นแค่พูดคุยเพื่อให้ความรู้สึกที่มันเสียไปอะดีขึ้น แต่จะพัฒนากันต่อในเรื่องของความรักหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะคะ Romance Angel บอกว่าไง New Love You deserve love Stay optimistic about your love life, finance and career แล้วก็ True Love นะคะ จุ๊บขออนุญาตตีเป็นสองความหมายนะ ว่า ไพ่อาจจะบอกให้คุณ ปลดปล่อย ในความรักที่มัน toxic อะ ที่มันทำให้คุณเครียด ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ชัดเจน ที่มันทำให้คุณรู้สึกไม่ ไม่ ไม่มี ไม่ เขาเรียกว่าไงอะ ไม่สะดวกเลยอะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือเหมือนหายใจติดขัดตลอดเวลาอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วนะ คุณอะ เหมาะ สมที่จะได้รับความรักที่ดี เพราะว่าคุณน่ารักนะคะ คุณลองอธิษฐาน ลอง ใช้ ข้างในอะ เพื่อที่จะ ขอให้เราได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี คู่ที่ดี ความรักที่ดี นะคะ ตอนนี้คุณอาจจะเอา ความรู้สึกที่มีพลังงานที่มีไป สนใจในเรื่องของการเงิน การงานอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคุณนะจะได้พบกับรักแท้ นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆกองที่สามนะ จะเจอกับปัญหาอะไร อึดอัดใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ มันมีโอกาสนะ รักครั้งนี้มันยังไม่จบอ่ะ มันยังมีโอกาสได้วนได้เวียนกลับมาเจอกันอีก กลับมาพูดมาคุยกัน มันอาจจะยังไม่หมด <laughs> อะไรที่ต้อง ชดใช้ด้วยกันอ่ะ อ่า โอเค แต่การกลับมามันอาจจะเป็น new love คือหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่า ในคราบ คนใหม่ที่กลับไปพัฒนากลับไปทำความเข้าใจกับตัวเองแล้ว แล้วก็กลับมาหาคุณเพื่อที่จะเป็น true love เป็นรักที่ดีของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเลือก ขอให้คุณรักตัวเองให้เป็น เติมเต็มตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้เป็นแบบวงกลมอะ สมบูรณ์ในวงกลมวงหนึ่ง แล้ววันนั้นนะคะ วันที่คนที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะ เขาจะได้ ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไปอะ ความรักความสุขสมบูรณ์ในชีวิตเรามันยังคงอยู่อะ เราอย่าเอาความสุขทั้งหมดในชีวิตไปแขวนไว้หรือรอคอยกับคนที่ที่เราให้ใจเขามากจนเกินไป คนหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยคือตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะพาเราผ่านไปในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าเราจะเจอความทุกข์ความสุข นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับเพื่อนๆที่ยังคงไม่สามารถ move on ออกจากการ แก้ไขปัญหา ในความรักครั้งนี้ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เลือกหินไม่ว่าจะเป็นกองสีน้ำเงินสีเขียวหรือสีม่วงต่าง ก็ต้องเผชิญกับปัญหาที่เราต้องต้องเจอกัน แตกต่างกันออกไป แต่ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีพลังใจที่ดี มีกำลังและสติ ในการแก้ไขปัญหารักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะยอมหรือว่าเสียสละความเป็นตัวของตัวเองให้กับความรักในแต่ละครั้ง แล้วคุณจะได้พบกับความรักที่ดีนะคะสำหรับวันนี้นะ Silanee by Tarot ขออนุญาตก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันกับ อี พี ต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย